เรากำลังจะมาทำซูชิกันนะคะ อ้าว ลืมใส่สาหร่ายจ้า เดี๋ยวกันรอก่อน หาว่ะ นี่ เสร็จปุ๊บก็ใส่อะโวคาโดลงไปนะคะ ป๊าป๊าซื้อมาจาก Costco ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร แปะลงไปค่ะ แล้วเรียงทั่วแล้วก็จัดครีมชีสค่ะ ชอบเค็มๆนิดนึง ใส่เทอริยากินะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปค่ะ ฟึบ แล้วก็ แล้วตอนชั้น เรียบร้อย ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ เรียบร้อย อ๋อ มาตัดกันดีกว่า ตัดเสร็จปุ๊บจัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยหน้าตาดี ชิมสิคะ อร่อยไหมคะ ใช้มือเลยค่ะ เหมือนคนไทยค่ะ อ้ำอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห นี่ จัดจานสวย เป็นไงคะ ยังไม่รู้รสชาติเลยค่ะ อร่อยไหมคะ เยี่ยมนะคะ